โอ้เรียนสร้างมาอย่างดี
เรื่องสร้าง
โอ้
อย่าไปคันนอนคอยลุยไหมคันเขาย่างเดียวไหม
ขันเขาอย่างเดียวกันสิหวานแล้ว
หวานเหลียวครับ
ซ่อมรถพอดี พี่น้อง
วันนั้นเรื่องสากล อย่างดี
อ่ะ สวัสดีทุกคนนะครับผมมากินข้าวน้ำกัน มื้อนี้กินข้าวหลังบ้านแม่งใหม่มันหลาย
ไม่ลง
แกงหน่อไม้ แกงเขียวหวาน
บ่ได้ยุ่งน้อยหลาย
ปิ้งนก ปิ้งไก่ มากินข้าวน้ำกัน
หายังมัน นี่ละป้าว่าหมก กอดซะแล้วจังแล้ว
เอามาผีใหม่นึง
โอ้คือนางเติบเหมือบคือฮะ เพียมคือนางเติบเหมือบคือเนี่ยคือบ่ขึ้นไปนั่งข้างบน
ไหมล่ะ
มันสิมาเห็นเขาเขาเจ้า
มันสิผ้าพังลงหัน
มากินข้าวน้ำกัน
พี่น้องเอ้ย
อ๋อยากเนี่ยจักหน่อยร้านหน่อย
กินหน้าบ้านก็บ่ได้
กินหน้าบ้านไม่ได้
ไฟอันนี้นี่ไฟ
มาคุณยาย
แม่ไม่ชอบบอก
มีอยู่ โอ้ยบ่มีเจ้าลูกเบิดล่ะ
ซอสน้ำปลาแดกเลย
อันนี้แม่กินน้ำปลาแดกได้นี่
เอาน้ำปลาแดกให้มัน
นี่ เอาปะ
ใส่ย้อนนี่เสียบเนี่ย
แซ่บ ไหนบ่เขามาดอกเหมือนมึงส่ง
เรากินข้าวไปเลยเด้
บ่โอ้ยเราบ่เขามาดอก หึ เอาไปว่า
ขึ้นมาแม่มันนั่งแล้ว
มันนั่งหันล่ะเจ้า
เอากีฬาขึ้นไปฝุ่นไหม
ได้เลยล่ะ
เราว่า
เอา
เอานั่งให้ยังบัด
อ้วก
ไปกินยามันหันเขาว่าเนี่ยกินไปกินยา
คุณเลิกกิน
คนกูบามันกินหลายแล้ว
กุ้งอะไรกุ้งทะเล
กุ้งหอยเท่าเลย
มากินข้าว
พอบ่
โอ้ เห็นเขากินยังไงก็กินน้ำมัน
เอาบ่ถือว่าถูกเอาหรอ
เอามาผีความสุข
เอาลงเอาลงหรอกไป
เขาเก็บไปเตรียมอื่นเลยตัวเราเปิดร้าน รูดเลยเจ้า
มันเนี่ยซ้อมรถก็ซ้อม กินหมดคืน ครอบครัวใหญ่มัน
คอสูงยังไงก็นี่อันนี้มันสูตร
กินคนละเที่ยว แค่ว่าบ่หิวมื้อนี้
แล้วกินอันนั้นน้ำพร้อมไฟเลย
ฮะ
กินตำทะเลพร้อมไฟบางแรง
ลดความอ้วนพร้อม
โอ้ยไปจุงเลย
ตำทะเลถาดหนึงเนาะแบบ หมด
น้องพิมพ์กินมาสองจานนะ
มันแซ่บน้ำปลาแดก
แซ่บน้ำปลาแดก
อ่างไร
เอาบ่นก
มันมากินนก นะพี่น้อง ไต่ไฟไล่แมง
น้อง
ไต่ไฟนี่อ่อนนี่โอ้ยแมงมาเต็มเลย
หมาบ้านเขาเต็มเลย
เดี๋ยวตาหน่อยยังสิกิน เก็บบรรยากาศตอนแลงๆกับข้าวอาหารไทยเด้ยามมื้อแลงกินอาหารไทย
ส่วนมากจะหุงข้าว
ต้มส่วนมากยามมื้อแลงหุงข้าว
เออเออ
ลูกใดก็บ่ทันลูกใดบ่ทันเข้ามา
ได้แล้วปะ
มันจะคิดออก
โอ้
พูดกันนั่นเหรอ
หัวกี่เมียง
หมา
โอ้หรอว่าเถียงห้องอยู่อย่าไปรอรับตัวผู้หญิงเลย
บอกว่ามันมึงงามอายเฮ็ด
กำลังคู่กำลังผ้าสอนไปสิ
มึงเรียนมึงกี่ท่าน
อะไร
ลูกคอยคานโอ้
อีหล่าคันเหรอวะ
เออ
เอานี่ล่ะจะได้มัดขากันไปวันนี้
มึงถ่ายไปบ่มึงก็มาถ่ายไป
เดี๋ยวจะก้าว
ได้สอง
นี่ได้คานแล้วเหรอ
อีหลาคือเก่งแท้
มากินเขา
มันยกมือแต่มือพุ่นมือมันด่วนหนามือแย่เอามัน
มันสิขับย่างละบ่ลูก
จะได้ดึง
นี่ได้คานเหรอ
อืม
แม่ยายเพลง
หลานเจ้าข้านแล้ว
หลานเจ้าข้านแล้ว
เออ มืออื่นเดี๋ยวเลี้ยงฉลอง นี่เน่คาน
แม่ข้านแล้วเดี๋ยวสองเก้า
เออ ออก20อยู่เนาะ
เครื่องเหรอพี่
เดือนดินตายมาเมียเพิ่นว่าลูกข้านแล้ว
เกิบก็บ่ใส่บัดนี้
ดีใจครับดีใจ
ไปกินข้าว
กินข้าว
ก็บอกปิ้งไก่มากิน
นั่นเด้
แม่กับพูดแล้ว
พี่มานั่งนั่งพี่ยายอันเดี๋ยวยายกินก้อนยังเอานั่นเถอะนะยังเปลี่ยนกัน
นี่เน่คานแล้วเหรอ
ได้
ไปลอกคุณหอมบ้านคอย
ได้กี่เก้า
เออ
นี่เน่คานแล้วเหรอ
มันแม่ง
มันจะฆ่าแล้ว
เฮ้ย
สองเก้าแล้ว
ออกทักที่เทียนะมันติ๊กเนี่ยนี่มันอยากบืน
ออก02
ตกใจเว้ยเพราะว่ามันเมียนอีหลีอยู่บอกคอยเลยจากจ้องเบิ่งอีหลี
ฆ่าได้เร็วเลย
ค้าน
ฆ่าเลย
มันเป็นหยัง
เออมันยิ้มได้ไง
6 เดือนแล้วเนาะแม่นบอก
แม่น
ฆ่าแล้ว
บ่ท่านถึง6
29
วันที่19
อันนั้นลูกข่อยไรแต่
โอ้ยก็6 เดือนนั่นละ
19
ว้า
13แล้วเนาะมันนี่
ว้า
มันมีแต่สาม
อันนั้น
อีหลาอีหลาข้านสิเลย
แหลมลิ้น
เมาเฮ็ดแบบกวนเลยได้บัดเนี่ยแน่
จักหน่อยนี่เขาสิมัดขาไป
จะได้ดึงขากันไว้ก็แม่
นอนหลับนี่ เอาออกนี้ก็ไกลเด้อน้ำฮ้อน
มัดเสียกติดแม่ไว้เลย
รับตาไว้ เอ้ยเอียงก็
กอดไปเลยนั่นแหละ
อืม
เพราะว่ามันเมียนความจริงอยู่บ่ว่าคนเลยเอาวางลงไปพอวางลงไปมันก็ไปอันนั้นเอาโต๊ะคือเอาโยก
มันอยากเอามือไปแต่แย่เอาผล
มันก็
แต่มันด่วนหนา
มันไปได้สองอันมันก็เลยล้มลงที่หลังมีเสียงกิรีดบ่น่ะ อืม
มันกินแป๊บซี่
มันกินแป๊บซี่มันเลยคัน
มีพลังเต้ เห็นขวดแป๊บ
เป่าเหรียญซื้อแล้วพี่น้องร้านบ่ได้กินดอก
เลีย
มันเลียมันเย็น
8
เอาขวดให้หอม
ขวดม่วงกินองุ่น
ไม่กินไปเฮ้ย
ขวด
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าจะเอาดอก
โคตรหวานเลย
มามาปู
ไปหาปูไป
มา
กินเขาปูไป
รู้
เจ้าเหรอ
เอาแม่กิน นี่กินแกงเขียวหวานแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานกับบ่นั่นนะ
กินบ่ละทอดไข่เดี๋ยวทอดให้กิน
มา
อ๋อกินได้เยอะกินแล้ว
บ่เผ็ดจักอย่าง
บ่เผ็ดดอก
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเยอะไปกิน
โอ้บ่เผ็ดจักอย่างแล้วเลยสิใส่น้ำจิ้ม
สาวหลา
เครื่องนอกเลยผมบอกเนี่ย
สาวหลากูข้านแล้ว หมากินแม่มันนี่มา
เอาจานให้ใหญ่
ไปสี รับเลย
เดี๋ยวจะกินพร้อมเล็กหน่อย โอเคพี่น้องครอบครัวสนุกสนาน
อันแล้วอันแล้วรอบแล้ว
ไปหยัง
ข้าละบ่ ข้าละบ่
นกบ่เนี่ย
ข้าละบ่เออแบบนี้
นี่ให้
ข้าละบ่
คือรอแล้วพ่อรู้
กวนเนื้อกวน ให้มันยิ้มตาน้อยใช่เสียงตาน้อยใช่มันยังเท่
มันนี่บอก นี่บอกคน
นานแล้วลิ้นงูแล้ว แล้วลิ้นงู
คนบอกกินก้น
เริ่มดื้อแล้ว
ว่ามึน7 เดือนให้สิไปคัก
คันเขาบ่เอาห้องใส่
กรีดใส่เนาะ
แม่
เท่านั้นเอามันจีดใส่
เดี๋ยวเวลาเขาจะไปใส่นี่มันมากรีดนะให้น้ำ
ให้แดนแดนแดน ว้าย
น้องแบนก็เพิ่งกลับมาจากร้อยเอ็ด เพราะว่าทุกวันศุกร์เพิ่นสิมา กลับมาบ้านพี่น้อง
นกกระทา
เป็นไปอยู่ร้อยเอ็ด ไปเรียนหนังสืออยู่ร้อยเอ็ดครับผม พอวันเสาร์อาทิตย์จังสี่เพิ่นก็กลับมาทุกวันศุกร์ กลับมาบ้าน ขี้ข้านอยู่
กินหอยา
คิดฮอดยาคิดฮอด
มามันเดี๋ยวก่อนเฮียนอยู่พี่น้องมันเฮียนปูเฮียนยาก่อน
บ่ เพราะว่าเลี้ยนสร้างอะนะก็ต้องมาซ่อมรถ ซ่อมรถไถเมดมือเมดเว้น
คือพี่มันกิน
แม่นบ่แบน
บ่ได้เฮ็ดแล้วเฮ็ดไป
เฮ็ดรถใหญ่แล้วบ่
ไปเครื่องดีเซลกับแก๊สโซ
อ๋อ
เอาข่อยบ่ลูก
เขาก็ไต่เลเวลไปเรื่อยซ่อมแต่ใหม่ๆก็ซ่อมมอไซค์ หลังมาก็ฝนค้อนได้ฝนค้อนอยู่บ่
เอาแล้ว
ใหม่
แล้ว
โอ้ฝนค้อนเรียบร้อยแล้ว
มาใกล้น้องมันเย็นลูก
ธรรมดา
เอาละล้านใหม่
เอาวางน้ำที่แม่กินแล้วในตู้เย็นแม่แม่
เฮ้ยเขามาสองจานเลยเด้เฮ้ย
เมื่อสองจาน
แม่นคอยบอกว่าให้เอาไก่เนี่ย
บ่กิน
บ่กิน
มันเหลียนมันเหลียนมันกิน
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดี
มันอะไรตัวเมีย
มันบ่เหลียน
โอเคพี่น้อง
น้ำปลาแดก
ขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับผม กินข้าวยามมื้อแลงม่วนๆกันครับผม
เปิดอยากไม่กินจะเบิด
เออ
ไปก่อน สวัสดีครับ